นี่คือฟาร์มของเราครับ ที่เราทุ่มเทใจให้กับการเลี้ยงผึ้งเพื่อผลิตน้ำผึ้งคุณภาพที่มีความบริสุทธิ์และคุณประโยชน์ที่ไม่เหมือนใคร การเลี้ยงผึ้งไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ความรักและการดูแลที่มีต่อผึ้งทำให้เราผลิตน้ำผึ้งที่ดีที่สุดได้ในทุกๆปี น้ำผึ้งจากฟาร์มของเราไม่เพียงแค่มีรสชาติหวานธรรมชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยความตั้งใจในการทำงานที่พิถีพิถัน เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนครับ เพราะผึ้งเป็นตัวแทนของธรรมชาติ และการทำเกษตรยั่งยืน เราจึงพยายามอย่างที่สุดในการดูแลมัน และส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าให้กับทุกคนที่รักธรรมชาติ วันนี้น้ำผึ้งของเราถูกนำไปใช้ผลิตสบู่ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ผิวคุณนุ่มนวล แต่ยังช่วยสนับสนุนเกษตรกร และธรรมชาติในทุกการใช้ชีวิต สบู่ก้อนนี้จึงไม่ใช่แค่สบู่ธรรมดา แต่คือความใส่ใจจากเรา จากเกษตรกรที่เลี้ยงผึ้งอย่างมีความสุขเพื่อคุณและธรรมชาติที่ยั่งยืนครับ รู้หรือเปล่าครับว่าน้ำผึ้งเป็นส่วนหนึ่งในของขวัญจากธรรมชาติที่ดีที่สุดสำหรับผิวเรา อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ วิตามิน และเอนไซม์ที่ช่วยให้บำรุงผิวให้ดูสุขภาพดี น้ำผึ้งช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ป้องกันการแห้งแตก และทำให้ผิวนุ่มนวลขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และยังช่วยลดการอักเสบของผิวทำให้ความรู้สึกอ่อนโยนแม้ผิวบอบบาง สบู่น้ำผึ้งจากสุภาบีฟาร์มและ Soap for Soul ทำจากน้ำผึ้งแท้ 100% เพื่อให้คุณได้รับการดูแลจากธรรมชาติอย่างแท้จริง เพราะผิวของคุณควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ ลองสัมผัสสบู่น้ำผึ้งแท้วันนี้ แล้วให้ธรรมชาติดูแลคุณครับ